ฮ่าฮ่า ผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมเคยบอกไว้ในไลฟ์สดเอ่อที่ Facebook Fanpage ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย หรือว่าเคยบอกไว้ในโพสต์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้จำไม่ได้นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่า ผมมาอธิบายให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับเกี่ยวกับลัคนาราศีดังต่อไปนี้ ที่เมื่อผมมองดูตามรอบวงโคจรของดวงดาวแล้วมีความเห็นว่า เขากำลังจะมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต นะครับเปรียบเทียบไปแล้วก็เหมือนกับว่าช่วงจังหวะที่ดีในชีวิตเนี่ยมันมันเอื้อให้เขาเอ่อ outgoing หรือว่าไปทำอะไรหลายๆอย่างให้มัน success ให้มันสำเร็จดังหวังนะครับ แน่นอนที่สุดครับดาวพฤหัสที่ไปทับลัคนาราศีกุม นะครับก็ส่งผลให้ชาวกุมเนี่ยมีโอกาสหรือลู่ทางใหม่ๆเข้ามาได้แบบไม่คาดคิดทีเดียว ดาวพฤหัสทับลัคตรงนี้ยังเป็นองค์เกณฑ์ นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์นะครับเป็นดาวใหญ่ดาวพฤหัสเป็นสุภเคราะห์ใหญ่ เมื่อไปทับลัคนาตรงนี้ก็ให้ผลดีอย่างเต็มที่สำหรับชาวลัคนาราศีกุมฉะนั้นจะทำอะไรในช่วงนี้ก็รีบๆทำเถอะนะครับจังหวะที่ดีมันก็เอื้อแล้วนะครับ หรือว่า อีกในหนึ่งจะหมายความว่าชาวลัคนาราศีกุมนั้นดาวพฤหัสเนี่ยมันเป็นดาวที่มาจากเรือนการเงินและก็เรือนลาภะมาจากเรือนกดุมภะและเรือนลาภะฉะนั้นมีโอกาสที่จะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน เข้ามาด้วยนะครับ สองก็คือชาวลัคนาราศีมังกร ที่มีดาวเสาร์นั้นทับลัคนาอยู่แล้วณตอนนี้ดาวอีก สามสี่ ดวงไปตีโกนถึงลัคนา ไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ดาวพุธ ดาวราหู นะครับตีโกนถึงลัคนาร่วมธาตุดินก็ทำให้ชาวลัคนาราศี มังกรมีความมีความเข้มแข็งในดวงชะตาอย่างมากนี่ยังไม่นับรวมดาวเกตที่ไปตีโกนร่วมธาตุดินด้วยนะครับ ทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสจะหยิบเอาความรู้ใหม่ๆหรือสิ่งที่เป็นไอเดียใหม่ๆมา ต่อยอดทำให้มันเกิดรายได้ทำให้มันเกิดสิ่งที่ดีกับตัวเขาได้ และก็ลัคนาราศีสุดท้ายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นก็คือชาวลัคนาราศีธนูซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆโดดเด่นสุดๆทีเดียวเพราะว่า เอ่อดาว เจ้าตัวเองก็คือดาวพฤหัสเนี่ยก็โคจรโยกหน้าลัคนาของตัวเอง ดาวเสาร์อยู่ในเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีจะมีโอกาสหาเงินหาทองได้อย่างมากมาย แล้วก็ดาวราหูที่ได้ตำแหน่งเป็นขันธพลก็เอื้อให้คุณนั้นจะได้รับสิ่งดีๆแบบไม่ได้คาดคิดเลยเหมือนกับมีคนเอาแบบ ยกให้เฉยๆอ่ะ นะครับหรือว่าเขาอาจจะมีลู่ทางต่างๆที่ดีมากแล้วเขาแบบนำมาให้คุณเฉยๆอ่ะมันช่วงจังหวะที่ดีอ่ะ ทั้งการเงินทั้งชื่อเสียงเลยฉะนั้น สามลัคนาเนี่ยนะครับช่วงนี้ซินแสหมิงย้ำอีกทีว่าทำอะไรก็จังหวะมาแล้วให้รีบทำนะครับเพราะว่าถ้าเกิดช้าอยู่เนี่ย โอกาสที่มันจะดาวมันก็เดินของมันไปอ่ะนะครับถ้าคุณมัวแต่มงุมมงาหลาอยู่ยังไม่ทำอะไรให้เป็นแบบเอ่อชัดๆสักทีนึงดาวมันก็เดินของมันไปอ่ะเออพูดให้ฟังแค่นี้แหละฉะนั้น ถ้าจะทำอะไรก็ช่วงจังหวะตรงเนี้ยดีมากนะครับซินแสหมิงขอให้โชคดีทุกท่านนะไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ติดตาม YouTube นะครับแล้วก็ Facebook Fanpage และ Instagram ของซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยมาโดยตลอดผมคิดว่าหลายท่านเองเข้ามาน่าจะได้รับความสุขกลับไปไม่มากก็น้อยแล้วก็ได้อะไรที่เป็น guideline เป็นพิมพ์เขียวเป็นแผนที่ชีวิตที่ผมมาพยากรณ์ให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อลัคนาราศีสิบสองลัคนาราศีแล้วก็เรื่องโหงวเฮ้งฮวงจุ้ย เรื่องเบอร์โทรศัพท์ต่างๆที่คุณเอาไปใช้ประโยชน์ได้แน่นอน และสำหรับท่านใดนะครับที่ชื่นชอบในเสียงดนตรีไม่ว่าจะเป็นในยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับอีกช่องทางหนึ่งซึ่งก็เป็น YouTube เอ่อ Facebook Fanpage แล้วก็ Instagram นะครับชื่อ The Astrology นะครับเป็นซินแสหมิงกับสมาชิกวง The Astrology มาให้ความสุขร่วมกันนะครับท่านใดที่ชอบเสพดนตรีทั้งไทยและสากลเข้ามาได้เลยแล้วก็อย่าลืมนะเข้าไปแล้วกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เลยเพื่อจะได้รับสาระความรู้ความบันเทิงก่อนไทยฉะนั้นไม่ว่าท่านจะชอบในช่องซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยที่เกี่ยวเรื่องของการพยากรณ์หรือว่าช่อง The Astrology นะครับก็ขอให้ท่านได้รับความสุขกลับไปนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ด้วยวันนี้ซินแสหมิงขอให้ทุกท่านโชคดีสุขเฮงรวยตลอดไปสวัสดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล